สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการกทมฟุตซอลคลับ จัดการแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอลผ่านเฟซบุ๊ก ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 10 น้องไนกี้ เด็กชายพัฒนบดินทร์ อาศัยบุญ ศึกษาอยู่โรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูล สังกัดสระบุรียูไนเต็ดอะคาเดมี่ คุณพ่อประเสริฐพงษ์ อาศัยบุญ ส่งเข้าร่วมการแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอล ชิงถ้วยพณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อาจารย์ดร.ชัชชาติ สิทธิพันธ์ ครับ เรามาชมเบสิกทักษะของน้องไนกี้นะฮะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 10 จะเห็นว่าการ control ลูกฟุตบอลนะฮะ การเดาะลูกฟุตบอลของน้องไนกี้ การถ่ายลูกฟุตบอลจากซ้ายไปขวา แล้วก็ยัง control ลูกฟุตบอลผ่านสิ่งกีดขวางนะฮะ แล้วก็เลี้ยงตามอุปกรณ์ที่วางไว้นะฮะ จะเห็นว่าเบสิกทักษะของน้องไนกี้นะฮะ การวางเท้า การ control บอล การ balance บอล น้องทำได้ดีมากนะฮะ ก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ กดไลค์ กดแชร์ แสดงความคิดเห็นก็จะเป็นคะแนนให้กับน้องไนกี้ทันทีนะฮะ ก็ขอฝากเยาวชนคนเก่งอีกคนหนึ่งนะฮะ จากสระบุรียูไนเต็ดอะคาเดมี่นะฮะ วันนี้น้องได้ส่งเทปเข้าร่วมการแข่งขันทักษะกีฬาฟุตบอลผ่านเฟซบุ๊ก ดาวยิงไทยแลนด์